สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ต่อคลิปสองค่ะท่านผู้ชม พอดียี่สิบนาทีก็เสร็จไปอีกโอ้ยมันสิโดนเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมพักก่อนเนาะอ่ะมาบัดนี้ ระหว่างที่มันสุกแล้วค่ะต้มยี่สิบนาทีค่ะ ท่านผู้ชมเจ้าสิเฝ้าไปใส่เจ้าหายใจแน่ว่าซั่นหายใจแน่เจ้าจะเว้าเร็วหลายค่ะ ย่านมันโดนนะค่ะท่านผู้ชมอ่ะมันนี่ค่ะ จากที่เฮาต้มใส่หม้อนั่นนะคะท่านผู้ชมกรองออกให้เหลือแต่น้ำนะคะนี่น้ำนี่ค่ะกรองออกให้เหลือแต่น้ำแล้ว นะคะบัดนี้เอาพวกเครื่องว่านะคะตะไคร้เอาออกเลยค่ะเอาออกทิ้งเลย เอาพริกเกี่ยวเอาพริกนะคะ
ต้มแล้ว
พริกที่เราต้มแล้วเนี่ยค่ะ มาตำก่อนค่ะ
อีก
พริก กับ
ปลา
อ่านะคะ
ปลาต้ม
ตำเลยค่ะ เดี๋ยวว่าขึ้นทางเทิงอยากตำให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะเอานี่ว่าใส่อย่างแน่ อันวัยรุ่นล้าเลยค่ะแรงมากวื่นวันวื่นวันค่ะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยหลายๆ
เป็นเอฟเฟกต์ดีๆเยี่ยมครับบ่ต้องไปซีเรียสดอก
บางคนบ่เอาก็ได้เด้ค่ะท่านผู้ชมเอาเอาแต่กลิ่นหอมมันไปก็เลยก็ก็แล้ว แต่ว่ายายหนุ่ยอยากได้ข่าจักหน่อยเนาะค่ะช่วงนี้อยากล้างสารพิษในร่างกายแหน่ ก็เลยอยากได้กินข่าตัวตอนข่าพร้อมข่านี่ก็เป็นตัวเร่งน้ำนมอย่างดีเด้อค่ะเด้อค่ะบ่แม่นแต่ปลีกล้วยค่ะสมัยแต่เก่าแต่กี้โบราณค่ะพ่อแม่เนี่ยค่ะ ปิ้งข่าปิ้งข่าปิ้งไข่ปิ้งปลาแล้วกินกับข่า
ปิ้งปลากับข่า กับหวานไผ่
ย้านเออย้านเออย้านผิดกรรมย้านหยังมันบ่มีอั่นวิทยวิทยาการทางแพทย์บ่คือทันสมัยคือสมัยนี้เนาะเพิ่นก็กันแนวมันผิดแมวแม่มารสิกินผิดกินหยัง กันไว้กันลูกเต้าเพิ่นแพ้อั่น กินแพ้หยังเพิ่นก็
พิษกระบูน
เออผิดกระบูนเพิ่นก็ใช้ นี่ล่ะค่ะกลายเป็นว่าขาดวิตามินไปเบิดกว่าสิลูกสิใหญ่ได้จ่อย เทิงให้นมลูกแต่ว่าอั่นเรานี่ สมัยนี้วิทยาการมันก้าวหน้าเนาะ ผ่าออก บ่เป็นหยังทุกมื้อนี้ เพราะว่าเรามีความรู้
ครับ
ในตัวนั้นอ้าบัดนี้ ตอนนั้นนี่ก็
ยังอีก
ต่อไปคือกระชายน่ะค่ะกระชายเราก็ตำคือกันค่ะ
กระชายต้ม ต้มกัน
ค่ะเพราะว่าอั่นมันเป็นมีน้ำอยู่จักหน่อยเนาะเราสิบ่ตำนำกันท่านผู้ชมว่าคือบ่ปั่นยายนุ้ยเครื่องปั่นก็มีอันยายนุ้ยอั่น มักตำค่ะอันใด
กระชายนี่เป็นโสมไทยนะครับเด้อ ผู้ชายกินนี่กำลังดี
โสมไทยเลยเนาะ
โสมไทยสุดยอด
ไอ้การวิจัยออกมานี่โอ้ยสมุนไพรเฮานี่สุดยอดทั้งนั้น
กระชายไทยนี่สุดยอดกว่าโสม
แต่ว่าคนไทยถ้ามันบ่ได้เสียเงินซื้อแพงๆมันบ่มักดอกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มันมักแพงๆค่ะมักได้เสียเงิน เอา
แต่ว่า แต่ว่าอย่า
เอาพอหยาบๆได้ยำพร้อมยำๆสมุนไพรพร้อมโอ้ยมีอั่นเพิ่นครับข่อยว่าเอาอั่นได้เป็นมูลหลายมันสิต้มมันได้ยำเนี่ยโอ้ยแม่นถูกต้องค่ะ
โอ้ครับ
แม่นที่สุดค่ะ
ข้านตำบ่เนาะครับ อย่าอย่าให้เขาได้เว้าได้ว่าอั่น
ตำค่ะ
อั่นพูดเยอะเกินเพิ่นว่าเนาะ
โอ้ยก็แม่นคำเขาจารย์สิงห์
ก็ดีคือกัน
แต่ว่าเขาฟังเราตัวเนาะ
ครับ สร้างพลังงาน
แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าเว้าหลายอีหลีคือกัน เราก็เว้าหลายอีหลี แต่ว่าให้เราเซาเว้าหรือเว้าน้อยน้อยได้บ่ บ่ บ่ได้ค่ะท่านผู้ชม บอกตรงตรงเลยค่ะ เว้าหลายค่ะ ช่องส้มตำร้อยสูตรเป็นช่องเว้าหลายค่ะ บ่คืออั่นไผดอกค่ะ
เว้าหลายเว้าหลายกว่าการกระทำ
ทั้งเว้าทั้งเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ อันนี้ค่ะ
โอ้ อิหยัง
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิ อั่น บ่ตำเด้ค่ะมันสิขม
อิหยังอันนี้
ข้อยสิ ข้อยมักกินแหม ผู้ใดเป็นคือข้อยบ่ นี่ข้อยสิทุบเนาะ ข้อยสิทุบทุบนี่ ข้อยสิเวลากินกับนี่ข้อยสิหา ค้นหาโลดค่ะ ค้นหาแล้วมากินแหม
หัวกระชายแก่
อื้อ ข้อยสิค้นหาแล้วข้อยสิกินตัวนี้ล่ะค่ะ
โอ้ สุดยอดหม้องนี้ตั่วครับ
นี่ก็กระชายซอยค่ะ ข้อยใส่ ข้อยบ่ใช้วิธีการทุบนะคะ
มันสุดยอดยาตั่วครับ
ใส่ใส่ก่อนที่จะเดือด เดี๋ยวมันสิส้ม นี่ค่ะ เอาพอได้ยำได้เป็นนี่เครื่องแกงพร้อม บ่เอามุนแรงค่ะ สูตรโบราณนี่เขาบ่ได้มุนเด้ท่านผู้ชม โคโลคิเล นี่เป็นเครื่องเห็นอยู่เนาะ
วันนี้ไม่ได้เข้าสวน ถนัดถ้าเข้าสวนเนี่ยผมไปเอามาแล้วกระชาย
ปลาทูสี่ตัว
ปลาทูสี่ตัวโอ้
สี่ตัว เอานัวๆนะคะ
ครับ
นัวๆปลาทู
เข้มข้นเนาะ
เพราะว่าเราเอาปลาทูเป็นหยังค่ะ มันเป็น อ่า สินค้าที่มันหาง่ายที่สุดค่ะท่านผู้ชมในไปท้องตลาดหรือในตลาดร้านค้านี่หาซื้อง่าย
กินได้ทั่วไป
เออ เข่งหนึ่งยี่สิบบาท สามสิบ สี่สิบนี่ค่ะ บ่ต้องไป
ไม่ผิด ไม่ผิดกระบวน
เออ บ่ต้องเข้าตลาดหาปลาหาหยังนะคะ เป็นใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพเนาะ มาม่าปลากระป๋องไข่เท่านั้นตั่วบัดนี้
บางคน ครับ
มันก็เราก็เลยบ่ บ่ บ่กล้าที่จะฆ่าสัตว์ไปเลยเนาะ ติด ติด เอ่อ ในการกินของเราก็เลยติด เอ่อ พวกเนี่ยค่ะ มาม่าปลากระป๋องหรือว่าปลาทูนี่ค่ะ เมนู
มัน มันจั่งซี้เนาะ บางคนก็บ่กินปลาดุก บางคนก็บ่กินปลาช่อน
มันบ่แดงปานใดเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่พริก เขาเอิ้นหยัง
พริกชี้ฟ้า
บ่ค่ะ พริกแดงใหญ่อะนะ เราบ่ได้ใส่เพราะว่าเราเฮ็ด
อ๋อ
เฮ็ด เฮ็ดอันนี้อะค่ะท่านผู้ชม บ่ได้ขายหำ ปิดร้านแล้วครับ
อัน อัน
ของพี่เบิดพี่บ่ได้ขายแล้ว
อือฮึ
ปิดแต่ค่ำเว้นเว้นพู้น ของเบิดบ่ได้ซื้อบักหุ่ง
ครับ มื้อหน้าเนาะครับเนาะ
อ่า ท่านผู้ชมเข้าอยู่เรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม เอาตำจักมุนแหน่บ่มุนแหน่ กินเนื้อปลาแหน่ เราสิใส่ความเผ็ดของพริกทอด จานสีเจ้าก็สิซอยข้อยจั่งโดนเนาะ ใส่ความเผ็ดของพริกทอดนะคะ แล้วก็ความเผ็ดของพริกผงก็ได้ค่ะ ยายนุ้ยนี่ นี่ค่ะ สีบ่อั่นแดงปานใด เพราะว่าเราต้องใส่พริกแดงนะคะ พริกใหญ่แดงนะคะ ประมาณห้าเม็ดอะค่ะท่านผู้ชม มันแดง มันแดงดี แต่ว่ามัน มันบ่ได้ มันสร้างสีสันแต่ก็บ่เผ็ดเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้ใส่นี่ค่ะ นี่เราสิใส่แบบน้ำ น้ำดำดำน้ำปลาร้าเลยค่ะ น้ำขนมจีน อั่น
แกงแล้วก็แดงคือเก่าครับ
น้ำยาป่าปลาร้านี่ บ่แดงค่ะอาจารย์สิงห์ สิเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าพี่เขาบ่มีพริกแดง เราก็ลืมเว้าประเด็นนั้นไปว่าเราบ่มีพริกแดง
พริก พริกขั่วพริกขั่ว
อ่า เราบ่มีพริกแดงหั้นนะ แบบนี้ก็แซ่บคือกันค่ะ
อ๋อ
สีสันจะบ่น่าทานปานใดแต่ว่ารับรองความแซ่บค่ะ เอามามาจากนี่นะคะ ตามมาค่อยๆค่ะ
ตามไปติดๆเนาะครับเนาะ
สูตรนี้อ่าถ้าพอได้เป็นแบบนี้นะเขาจะมาปรุงรสค่ะท่านผู้ชมว่ามันขาดหยังเขาสิมาซิมว่า
คือมืดนะครับเฮ็ดอะไรนะครับ
มันขาดหยัง ใส่ข่อยอีกแล้วหาแต่แนวใส่ข่อย
โอ้เก่งเนาะครับเนาะ
เนี่ยค่ะ สูตรจริงๆโบราณจริงๆเป็นน้ำดำๆซ้ำค่ะท่านผู้ชมบ่สีบ่แดงดอกค่ะ อันแล้วก็บางคนว่าคือบ่แซ่บข่อยอันคิดวิเคราะห์เนาะ ถ้าเอาพริกแกงเป็นถุงนะคะที่เป็นกิโลหรือครึ่งกิโลที่เขาทำแพ็คแพ็คน้ำยาขนมจีนน้ำยานั่นน้ำยานี่นะคะ เอามาเฮ็ดน่ะแบบนั้นก็แซ่บอยู่เด้ค่ะ แต่บ่สู้แบบนี้ค่ะท่านผู้ชมสูตรโบราณนี่เราจะเอาพริกแกงมาแล้วก็มาตำใส่ขนมเอ่อมาตำใส่ปลาทูตำใส่ปลานิลตำใส่ปลาช่อนนะคะปลาค่อนะคะ หรือปลาหยังก็แล้วแต่เอามาเนี่ยเขามาตำเนี่ยกับพริกแกงน่ะนะคะ เอามาใส่ หม้อตำแล้วก็มา อีกสูตรหนึ่งนะคะบ่แซ่บเท่าสูตรนี้เลยค่ะท่านผู้ชม อันบอกบอกบอกก่อนว่าสูตรนี้เนี่ยแซ่บอีหลีค่ะ
อร่อยบ่ครับ แต่ว่า บ่บ่มีพริกอันขั่วน้ำมันเนาะ ว่าใส่พริกขั่วน้ำมันได้บ่เพิ่น
มันมีอยู่ค่ะเผ็ด
อ๋อมันสิเผ็ดเนาะ เพิ่นบ่มักเผ็ด
อันเจ้าก็กินเผ็ดบ่ได้เนาะข่อยก็เลยบ่ทอดเนาะ
อิหยังครับนี่
ข่อยก็ลืมค่ะท่านผู้ชมสิมีหยังสิบ่ลืมค่ะ
อิหยังครับนี่ อิหยัง เป็นตาย้านแท้นี่
ปีกะปิค่ะกะปิกะปิจักหน่อยหนึ่งปลายช้อนหนึ่ง
กะปิเนาะครับเนาะ
ตำตอนที่ใส่อันเนี้ยค่ะตำตำใส่พร้อมกันกับปลาทูนี่ค่ะ เนี่ยค่ะปลาทูเป็นน้ำแข็งๆนะคะใส่กับข้าวปุ้นนะคะสูตรของยายหนุ่ยนะคะสิกินกับเส้นหมี่ค่ะท่านผู้ชมเพราะเป็นโรคไซนัสค่ะ
อืม
กินขนมจีนของหมักดองบ่ค่อยได้ นะคะ ก็เลยลวกกินกับเส้นหมี่
โอ้น้ำข้นแรงเนาะครับเนาะ
จะแซ่บน้ำข้นแห้งยายหนุ่ยเลือกที่จะน้ำข้นแห้งนะคะ ของคนเขามักจืดๆนะคะ
เข้มข้น
ผู้ไทยเขาสิมักน้ำไอ้จืดๆน้ำขนมจีนจืดๆนะคะ แต่ลาวโคราชนี่ค่ะยายหนุ่ยนี่ค่ะ ไทยโคราชนี่ ยายหนุ่ยบ่แม่นไทยโคราชดอกลาวโคราชนี่ค่ะ มักข้นๆแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
เฮ็ดแบบซี้สิได้กำไรบ่ครับนี่เฮ็ดขายนี่
บ่ได้ค่ะ แต่ถ้าถ้าเฮ็ดขายเนาะพี่ค่ะ ใส่น้ำครึ่งครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ใส่น้ำอีกประมาณครึ่ง
ใส่น้ำครึ่งครึ่งอันนี้เลยแต่ว่าเราสิเราสิมาสูตรในการเฮ็ดกินนะคะเฮ็ดกินถ้าถ้าถ้าเฮ็ดขายก็เพิ่มน้ำขึ้นมาอีกร้อยน้ำ
ครึ่งหม้อเนาะ
ร้อย ลูกชิ้นปลา
โรยน้ำเพิ่มพริกเพิ่มน้ำปลา
นะคะแต่ว่าสูตรโบราณบ่ได้ใส่เด้ค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ใส่เด้ลูกชิ้นปลาอันนี้เรามาปรับประยุกต์เข้ายุคเข้าสมัยใหม่เนาะมี มากมายค่ะ ที่เพิ่มขึ้นมาที่จะให้ขนมจีนแซ่บปัจจุบันนี้ใส่ฮอดปลาหมึกใส่ฮอดกุ้งอะค่ะ เพราะว่าคนเรามันมักเนาะใส่เบิดทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่างล่ะค่ะที่มักนะคะบ่มีผิดมีถูกค่ะท่านผู้ชมอยู่ที่ ท่านผู้ชมมัก แต่ว่านี่เราสิเฮ็ดสูตรโบราณให้ท่านผู้ชม เสร็จจากนี้อ่าปรุงรสเรากับเราสิมาชิมค่ะ
ใกล้แล้วครับใกล้เป็นความจริงแล้วครับ
ค่ะ เขาสิมาซิมนะคะเนาะถ้ามันขาดหยังเขาสิแก้ไขตอนนี้อะค่ะ
อ๋อ
ขาดมันสิอ่อนเค็มอ่อนหวานอ่อนเปรี้ยว แต่ว่าเขาสิบ่ใส่น้ำตาลนะคะ แต่ว่าเว้าเฮ็ดหยังล่ะอ่อนหวานว่าสิว่า ปากมันเว้าไป เดือดก่อนค่ะ
เป็นไงครับจืดบ่
พอดีค่ะเข้มข้น บอกเลยนะขนมจีนเจ้าจืดๆนี่บ่แม่นเลยค่ะท่านผู้ชม ต้องให้มันนัวเลยเลยค่ะนัวคักๆเลยค่ะบ่แม่นบ่แม่นเค็มแป๊ดเด้นัวคักๆเลย นี่ค่ะ เราเติม สิ่งหนึ่งลงไปคือว่ายายหนุ่ยนี่บ่มักผงชูรสยายยายหนุ่ยสิใส่กระเทียมดองแต่ว่ายายหนุ่ยสิบ่ใส่เพราะว่าย้านมันส้มสูตรนี้ทุกทุกเทื่อน่ะยายหนุ่ยสิใส่น้ำกระเทียมดองนะคะแต่ว่าสูตรนี้บ่ใส่ค่ะสูตรโบราณเราบ่ใส่
ครับ
ใส่ผงชูรสอย่างเดียวพอค่ะ ผงปรุงรสกะรสดีรสหยังก็บ่ใส่ค่ะ เค็มค่ะท่านผู้ชมปรุงบ่ขึ้น บ่ยังลืมบอกไปเทื่อนึงค่ะเวลาต้มน้ำน่ะค่ะเวลาต้มน่ะเขาบ่ใส่กระเทียมนะคะยายมัดสั่งไว้เลย การเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นอย่าต้มกระเทียมใส่เด็ดขาด ในส่วนวัตถุดิบของกระเทียมน่ะค่ะมันมี มันเป็นส่วนผสมหนึ่งของรสดีมันเฮ็ดให้บ่แซ่บหวานจะแลดเลยค่ะ บ่คือผงชูรสนะคะผงชูรสมันสิเฮ็ดให้รสมัน กลมกล่อมค่ะมันสิรสบ่โดดเกินไป
เอาเป็นว่าสูสูตรนี้บ่มีกระเทียมเนาะครับเนาะ
บ่มีกระเทียมนะคะท่านผู้ชมต้องบอก
เอาปัดออกไปเลย
ต้องบอกเรื่อยๆความเอาความหวานจากหอมเท่านั้นน้ำตาลก็บ่ใส่แล้วก็ผงชูรสทั้งนั้นค่ะถ้าเมนูไหนที่มีปลาร้านะคะ
จะได้ความหวานจากหอม หอมหัวแดง ห้ามรสดี
ห้ามรสดีแล้วก็ห้ามของที่เป็นมันๆแล้วก็ ปรุงได้แค่น้ำปลากับผงชูรส แค่นั้นค่ะท่านผู้ชมจบค่ะจบข่าวความแซ่บ
ครับ อืมมักแบบง่ายๆเนาะถ้าสูตรนี้
สูตรโบราณค่ะสูตร
สูตรโบราณ
โรงงานสูตรที่เฮากินแตะเก่าแตะแก่ล่ะค่ะ
อ่ะก็เริ่มแดงเลยครับเนี่ยแดงๆเรื่องเรื่องเรื่องๆนะครับเนี่ย จะแซ่บ
เฮาก็เฮาก็ตักพวกตักพวกนี้ออก เรื่อยๆค่ะเพราะว่าตัวนี้มันสิเฮ็ดให้เอ่อ เนาะเสียได้ เก็บไว้บ่ได้โดนแล้วการเก็บไว้ได้ไว้ให้มันได้โดนนะคะท่านผู้ชมก็คือจะไปใส่ต้นหอมซอยถ้าเจ้าสิเก็บไว้โดน นะคะ ถ้าถ้าสิคิดว่า กินมื้อนี้มันเบิดน่ะใส่เลยค่ะหอมซอยโรยหน้าแต่ถือว่า กินบ่เบิดนี่แบ่งออกก่อนแบ่งออกใส่หม้อน้อยถ้วยน้อยซะก่อนว่าสิส่ำสิกินเบิดใส่หอมเพราะโตหอมน่ะค่ะเฮ็ดให้เสียค่ะท่านผู้ชมยายหนุ่ยมาบอกเป็นหยังเพราะว่า
ให้เสียให้เปรี้ยว
ให้เปรี้ยวให้บ่ถึงอันแรงก็เปรี้ยวจากต้นหอมบูดค่ะ
บูดบูดถ้าใส่หอมสิบูดเร็ว
ให้เอ่อให้ปูให้บูดเพราะว่ายายหนุ่ยนี่ขายมาหลายปีแล้วค่ะหลาย
ครับถ้ากินหมดในวันนั้นใส่ได้
ตั้งแต่น้อยค่ะขายสูตรนี่นี่ตั้งแต่น้อยแล้วมาขายเองสร้างรายได้นี่ค่ะ สร้างรายได้ของเจ้าของเองเฮ็ดเองนี่ก็ยังหลงอยู่เฮ็ดกับแม่นี่อย่าว่าเด้อขนาดว่าเฮ็ดกับแม่อยู่ตลอดพอมาเฮ็ดเองก็ไปใส่หลงใส่ต้นหอมแม่ฮ้ายเลยยายมัดฮ้ายเลย มันสิบ่พอค่ะท่านผู้ชม มันสิบ่พอมื้อเลยค่ะแต่ถ้าคิดว่ามันเบิดให้มื้อนึงใส่อยู่ต้นหอมแต่ถ้าคิดว่าเบิดแบ่งหม้อนั่นน่ะบ่ก่อนนะคะ
แบ่งกินได้เนาะ
อ่า จะแบ่งยามกินแล้วจั่งมาใส่ต้นหอม นี่ค่ะ นี่เฮ็ดสูตรให้มันอยู่ อั่น เก็บได้หลายมื้อนี่ก็ได้ สิบ่ใส่ต้นหอมนะคะ มันเย็นแล้วใส่ถุงนะคะ สิบสอง สิบสามนาทีบ่เป็นหยังค่ะท่านอาจารย์สิงห์ อ้าว บัดนี้มันขาดหยังค่ะท่านผู้ชมเดาดูว่าสิขาดหยัง
ขาดอิหยังน้อขาดหอมอยู่บ่
ขาดหยังน้อขาดหยังน้อติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ผมคิดว่าหอม หอมมะกรูดครับ หอมมะกรูด
ติ๊กตอกนั่น
หอมใบมะกรูด
ค่ะ เดือดเนาะ
ครับ
กินบางคนข่อยข่อยมักค่ะเด้ยายหนุ่ยใส่ไปเลยค่ะ
นั่นเอ้า อีหลีตัวนี้
อ่าข่อยมักใส่เป็นใบเลยค่ะข่อยมักใส่เป็นใบแล้วข่อยกินเป็นกาบพร้อมค่ะท่านผู้ชม
กินได้ มันจะเฟื่อนๆแต่เป็นยา
แซ่บ
ใบมะกรูด
หากินหยังก็บ่ได้เนาะข้าวปุ้นสูตรนี่หากินหยังก็บ่ได้หากินลูกชิ้นปลาหากินหยังบ่ได้ผักหยังอยู่ในจานนี่ข่อยนำเบิดล่ะค่ะท่านผู้ชม
มันเฟื่อนๆในยาแก้ท้องอืดหรือเปล่า
ยา
เดาตามรสได้นี่
ยาสรรพคุณมันจะมากมายค่ะ
อิหยังครับนี่
อ่า ต่อไปนี่ค่ะ เขาว่าตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
อิหยังครับ
ผงนัวนี่ถ้าใส่ตอนตอนตอนร้อนๆเนาะมันสิเฮ็ดให้เป็นสารก่อมะเร็ง
ปิดไฟก่อนซั้น
นะคะ ก็เลยว่าความนัวพอแล้ว แต่ว่าเราติดลิ้นซื่อๆติดลิ้นเราต้องใส่หน่อยนึงค่ะ เพื่อจะว่ารสมันนัวเอาง่ายก็เค็มอยู่หน่อยนึงอยู่ แต่ถ้าเราใส่ตัวนี้ไปสิพอดีเลย
อืม
ค่ะ เพราะว่าเราใส่น้ำหน่อยค่ะท่านผู้ชมเราใส่น้ำอีกก็ได้ค่ะ
ครับ
สำหรับคนมักน้ำจืดๆนะคะน้ำจงเลงจงเลงใสๆนะคะ
ครับ ต้องใส่น้ำอีก
ยายหนุ่ยมักมักน้ำข้นๆเพราะว่าผักหลายเด้เรากินผักหลายเอ้ายายหนุ่ยปิดไฟละค่ะ
ครับ ปิดไฟใส่แป้งนัว
ค่ะ ใส่แป้งนัวเลยนี่น้ำแค่มันร้อน มันสิโดนเนาะก็เราสิมา
จักหน่อยหนึ่งพอเป็นยาพอเป็นยา
ใส่จาน อ่าก็สิว่ามันเบิ่งสีเบิ่งคือใหญ่เนาะ
ครับ มัน มันเบิ่งคือสิเบิ่ง
เพราะว่ามันมันอันแต่นี่มันหลายแล้วมันติดซ้อนแล้วเนาะ
อันมันติดช้อนเนาะอืม จักปลายปลายช้อนนิดน้อยนี่
นี่
เออ พอพออืม
เอาเท่านั้นล่ะค่ะ เพราะว่าบ่มักกินผงชูรสปานใด
อันนี้ตาม ตามความเป็นจริงเด้อครับนี่
เพราะว่ายายหนุ่ยมีหลายโรคค่ะท่านผู้ชมมันผิดโรคไม่เกณฑ์ยายหนุ่ยเป็นสารปรุงรส
บ่มีนอกบ่มีใน อืม
เป็นไม่เกณฑ์เป็นไส้นัดกันสิตายแล้วล่ะก็ได้
โอ้ ครับ
เอ้าสวัสดีค่ะบ่ตายง่ายดอกค่ะมื้อนี้พอได้เฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมมีคนติดตามหลายแล้วนี่
แล้วล่ะบ่ครับนี่
รู้สึกว่าชีวิตบ่ตายดอกค่ะนี่บ่ตายง่ายดอกร้อยปีพุ่นล่ะเอ้าต้องโซ่ให้ท่านผู้ชมกินแล้วเนาะท่านเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดให้ท่านผู้ชมอยากนำมันก็บ่แม่นล่ะเนาะ
สิกินพร้อมบ่นี่ครับนี่ ยายนี่กินเป็นตาแซ่บอีหลีเดะครับ
โว้ยนี่ค่ะ
ทาน
อันแมงลงค่ะท่านผู้ชมอุ้ยจะมาหันใส่หน้าข่อยตอนที่ข่อยท่านได้เว้าเพราะหยังจานสิงเขาสิเห็นแขว
อันถ้า ถ้าผู้ใดลืมชื่อยายนุ้ย อั่น ก็จำง่ายง่ายนะครับ ยายแขวห่างว่าจั่งซี้
แขวห่างเออยายแขวห่างลูกศิษย์อันตอกแตกพี่ตอกแตกข่อย
ครับ
อาจารย์ตอกแตกข่อยนี่ค่ะ
อิหยังครับนี่
ขนมจีนเนาะ
ขนมจีนอิหยังนี่
อันนี้หัวปลี
หัวปลีโอ้
สิบสองเดือน ผักนี่ค่ะ
หัวปี
มากค่ะ สูตรโบราณต้องมีนี่ค่ะ
ใส่ถั่ว
ต้องมีหัวปีค่ะบ่มีหัวปีจะไม่ข่อยกิน
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้เจ็บท้อง
ท้องเฟ้อไม่ใช่ท้องเฟ้อท้องเฟ้อ
บ่ ท้องเฟ้อเนาะ
จ้าแต่สิใส่มุกประจันสิงนั่น
อืมเอ้า อิหยังอันนี้ครับนี่ คาเวียร์
คาเวียร์อีสาน
โห้ยหน้า
คาเวียร์อีสานไปยังสิบ่ใส่ตัวหันนะคะย่านมัน
ปานไข่ห่างๆแท้ โอ้ไข่ปลาครับ ไข่ปลา
เอาบีลงใส่เลยค่ะยายหนุ่ยกินเดี๋ยวค่ะจะให้ท่านผู้ชมเฮ็ดแซ่บเป็นตาแซ่บน้ำเฮ็ดทุเรศน้ำเป็นก้อนๆเนี่ยค่ะ
ไข่ปลา
สิมีความมันนะคะ ความมันเป็นโคโลโคเลบ่เป็นเม็ดเด้ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูอันนี้เสริมซื่อๆครับ ไข่ปลานี่
ไข่ปลาเสริมพอดียายมัดเอาเอาอั่นปลาคอไอ้ปลาช่อนใหญ่เอ้ยปลาหมอใหญ่มาให้ละมาให้ลูกแม่ก็กินไข่เพราะลูกบ่กินไข่แม่ก็เลยมาแม่ก็เลยกินไข่มากินไข่เนาะ
อิหยังครับนี่
ค่ะท่านผู้ชมผักหลายๆเนาะขนมจีนผักหลายๆเนาะ
บ่มีใบแมงลักเนาะ
ผักแมงลักต้นหอมค่ะหาซื้อก็บ่ได้ค่ะมื้อนี้
ครับ ถ้าสายใต้เขาสิกินใบ
โพดคัก
ใบแมงลักกับยาร่วงครับ ยาร่วง อันนี้บักถั่ว
อย่าล่วงแปลว่า
ใบอั่น ใบอั่น อัน หมัก หมักม่วงหิมพานต์อ่อนครับ ใบยาร่วง
ข่อยข่อยตอนข่อยไปเรียนข่อยเว้าภาษาใต้ทีไร
ครับใบ ใบมันปู
อันภาษาใต้อันหมู่ใต้ฮู้ว่าซั่นเขาบ่เขาเขาบ่ว่าหยังดอกเขาบ่ว่าบ่ต้องเว้าอันนุ้ยมึงไม่ต้องพูดหรอกบ่ว่าเด้เขาหัวข่อยข่อย
บ่รู้ว่า บ่
ยายนุ้ยเว้าใส่นำเขาเขาเห็นเป็นเรื่องตลก
ขนมจีนกินกับอั่น
หอมค่ะท่านผู้ชม
หอมบ่
สูตรโบราณ
โอ้ ย
นะคะเทศให้ท่านผู้ชมเลยแต่ว่ายายนุ้ยสิกินแทนขอบคุณหลายๆที่ค่ะที่รับชมติดตามที่อยากเบิ่งสูตรนะคะ
เอาจั่งซี้ครับให้ผมกินแทนซะ
บ่
เออ ยายนุ้ยกินก่อนก็ได้ ยายนุ้ยกินเป็นตาแซ่บครับ กินจบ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  หาหยังครับ หาช้อน
ส่วนข่อยข่อยว่าข่อยแล้วตามสิงเฮียก็ตามค่ะถ้าบ่ฮ้อนเนี่ยยายยายหนุ่ยเอาซาวเลยค่ะนี่ซาวเข้าปากโลดนี่พอดีมันฮ้อนก็เลยเกรงใจท่านผู้ชมแหน่
อืม อืม คือใส่ผักหลายแท้ครับนั่น
เป็นตาแซ่บเนาะเอาก็มักผักเนาะชีวิตนี้ขาดผักบ่ได้เด้ค่ะท่านผู้ชมเหมือนข่อยล่ะขาดเจ้าก็บ่ได้คือกัน
อืม ผักที่กินกับแซ่บนี่ ผักที่กินกับแซ่บมี
โอ้อาจารย์สิงห์ฮอดบ่สนใจคำข่อยเว้าซ้ำท่านผู้ชมเครียดเด้
ครับมีแค่ปีกับบักถั่วครับ แซ่บที่สุดแล้ว แต่ว่าแบบนี้ก็แฮ่งสุดยอดครับ เพิ่นเฮ็ดหน้าบูดใส่ข้อย
บ่ฟังสิ่งที่เฮาเว้ามาค่ะท่านผู้ชมมาซิม
<laughs> จักสิฟังหยังเนาะ ว่า อั่น ท่านผู้ชมก็ โอ้ ทำไมพูดเยอะจัง เพิ่นสิว่านะ เอ้า เฮ็ดหน้าเป็นตาแซ่บนะครับ โอ้ย โอ้ย แม่นล่ะครับ แม่นล่ะครับ แสดงว่าแซ่บแรงเฮ็ดปากแหลมๆเลยนี่
เจ้าก็พากเอาตัวเจ้าว่าแซ่บบ่แซ่บก็ได้เบิ่งหน้าข่อยก็ได้
น้ำลายแตกโคบครับ มัน มัน มันหอมอันนี้แหม
มันเจอกับนี่ค่ะมันเจอกับความเปรี้ยวของผักดอง
ผักใส่เขือ
แล้วมันเจอความฝาดของของหัวปี
มันเป็นหยังบัดนี้
มันก็แซ่บแซ่บๆค่ะท่านผู้ชม
บ่ครับ เลิศบ่ เฮ็ดคืออั่นน้าต๊อกแต๊กนะ ร้อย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 แบบนี้
เฮ้ยค่ะท่านผู้ชมอืม
แม่นบ่ เว้าคือแท้
ลืมท่านผู้ชม มากินน้ำกันค่ะท่านผู้ชมเผ็ดพอดี
แม่นบ่เอ้า
ว่าเผ็ดแห้งเผ็ดแห้งเจ็บท้องค่ะ
ว่า ผมว่าบ่แซ่บแต่ว่าน้ำลายผมแตกแล้วนี่
มัน ผักดองมันเรียกน้ำลายขึ้นมาความเปรี้ยวมันเรียกน้ำลายขึ้นมา เนาะค่ะมาตัดกันกับ หัวปีปาดคักแซ่บ
โอ้คุ้มค่ากับเวลาเรารอเนาะรอคอยเนาะ เอาครับโอ้ย เผยโฉมหน้าที่แท้จริงแล้วครับ ผมนั่น มักกินกับปีตะกี้นะ นี่ครับดมดมกินกันน้ำลายแตกแล้วครับ
เร็วๆจะสาหลายเอามือซ้าวโลด
อืม
แซ่บคักเนาะ